ส่องกระจกแล้วเคยรู้สึกท้อใจกับร่องแก้มลึกๆ ที่ทำให้หน้าดูแก่กว่าวัยไหมครับ ถ้าผมบอกว่าคุณสามารถทำให้มันตื้นขึ้นได้ใน 7 วัน โดยไม่ต้องเจ็บตัวหรือพึ่งฟิลเลอร์ แต่ใช้เทคนิคโยคะใบหน้า ที่ได้รับการยอมรับจากญี่ปุ่นแทน วิดีโอนี้ผมจะมาสอน 5 ขั้นตอนที่คุณทำตามได้ง่ายๆที่บ้าน เพื่อหยุดเวลาให้ผิวของเรา ดูให้จบแล้วมาหน้าเด็กไปด้วยกันนะครับ และอย่าลืมกด subscribe ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ครับ
หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าทำไมริ้วรอยรอบดวงตาดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่คนพูดถึงบ่อย แต่ริ้วรอยรอบปากกลับเป็นปัญหาที่จัดการได้ยากกว่า ความจริงก็คือ ริ้วรอยร่องลึกที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำหมาก หรือเส้นเล็กๆ เหนือริมฝีปากที่หลายคนเรียกว่าบาร์โค้ดมันไม่ใช่แค่สัญญาณของอายุที่เพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเราถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ชั้นผิวหนัง ลองนึกภาพตามนะครับว่า ในทุกๆวัน กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเราทำงานหนักแค่ไหน ทั้งตอนที่เรายิ้ม หัวเราะ พูดคุย หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเครียดกับการทำงาน การจราจรในกรุงเทพตอนเช้าๆ เราอาจจะเผลอเม้มปาก ขมวดคิ้ว หรือกัดกรามโดยไม่รู้ตัว การกระทำเหล่านี้เมื่อทำซ้ำๆเป็นเวลาหลายปี จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความทรงจำของกล้ามเนื้อขึ้นมาครับ กล้ามเนื้อบริเวณรอบปากจะเกิดอาการเกร็งค้าง และตึงตัวสะสม เหมือนกับเรากำมือแน่น ๆ เป็นเวลานานพอคลายออกก็จะยังรู้สึกเมื่อยและตึงอยู่ ความตึงเครียดเรื้อรังนี้เองครับที่เป็นตัวการสำคัญครับ เพราะมันไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดและออกซิเจน ไม่ให้ไปหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวหนังบริเวณนั้นได้อย่างเต็มที่ เมื่อเซลล์ผิวขาดสารอาหาร ขาดความยืดหยุ่น การซ่อมแซมตัวเองก็ช้าลง ประกอบกับพฤติกรรมอื่น ๆ เช่น การนอนตะแคงหรือนอนคว่ำซึ่งทำให้ใบหน้าของเราถูกกดทับเป็นเวลาหลายชั่วโมงทุกคืน ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้รอยพับนั้นกลายเป็นริ้วรอยถาวรในที่สุด ดังนั้นก่อนที่เราจะไปหาวิธีแก้ไข เราต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหานี้มันเริ่มมาจากความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของผิวหนังภายนอกครับ
ทีนี้เรามาเริ่มต้นปลุกกล้ามเนื้อที่หลับไหลกันดีกว่าครับ หลายครั้งที่กล้ามเนื้อรอบปากของเราอ่อนแอลง ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้ใช้งาน แต่เป็นเพราะเราใช้งานมาในรูปแบบเดิมๆซ้ำๆจนมันเกิดความเคยชินและตึงเครียด การทำโยคะใบหน้าในสองท่าแรกนี้ จึงเปรียบเสมือนการกายภาพบำบัดเบาๆ เพื่อฝึกให้กล้ามเนื้อกลับมาทำงานในลักษณะที่ถูกต้องและแข็งแรงขึ้นอีกครั้งครับ ท่าแรกที่เราจะทำกันเรียกว่าท่ายิ้มบังคับหรือ forced smile ครับ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางทั้งสองข้าง วางลงที่บริเวณร่องน้ำหมาก หรือตรงมุมปีกจมูกพอดี จากนั้นออกแรงกดเบาๆ แล้วค่อยๆ ดึงนิ้วออกไปทางด้านข้างเล็กน้อย เหมือนเป็นการยืดผิวให้ตึงขึ้นเล็กน้อยครับ ค้างไว้แบบนั้น แล้วให้เราพยายามยิ้ม โดยเน้นการยกมุมปากขึ้นไปหาโหนกแก้มให้มากที่สุด คุณจะรู้สึกถึงแรงต้านจากนิ้วที่กดอยู่ และรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบริเวณโหนกแก้มกำลังทำงานอย่างชัดเจน ให้เราเกร็งค้างไว้นับ 1-5 ช้าๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนคลาย ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้งครับ ท่านี้สำคัญมากเพราะมันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อชิ้นที่ทำหน้าที่เหมือนสลิงธรรมชาติคอยดึงแก้มของเราเอาไว้โดยตรง เมื่อกล้ามเนื้อมัดนี้แข็งแรงขึ้น มันก็จะช่วยพยุงผิวหนังไม่ให้หย่อนคล้อยลงมากองกันจนเกิดเป็นร่องลึกครับ ต่อกันที่ท่าที่ 2 คือท่าจูบปลาหรือ fish kiss ท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อรอบริมฝีปากโดยตรง ซึ่งเป็นสาเหตุของริ้วรอยบาร์โค้ดเหนือริมฝีปากครับ วิธีการคือให้เราทำปากจูเบาๆ เหมือนกำลังจะเป่าเทียนวันเกิด ไม่ใช่การดูดแก้มตอบเหมือนที่ทำเล่นกันนะครับ ให้จินตนาการว่ากำลังพยายามส่งจูบออกไปข้างหน้าเบาๆ โดยเน้นให้ริมฝีปากยื่นออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณจะรู้สึกตึงๆ บริเวณรอบริมฝีปากทั้งหมด ค้างไว้นับ 1-5 แล้วผ่อนคลาย ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้งเช่นกันครับ การฝึกท่านี้เป็นประจำจะช่วยฟื้นฟูความกระชับ และเพิ่มการไหลเวียนเลือดมาที่ริมฝีปากทำให้ริมฝีปากดูอิ่มเอิบขึ้น และลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ รอบๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสองท่านี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเยี่ยมในการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับใบหน้าของเราครับ
หลังจากที่เราได้ปลุกกล้ามเนื้อกันไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการบำรุงผิวจากภายใน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการมีผิวที่ดูอ่อนเยาว์และเรียบเนียน เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า การเป่าลม ซึ่งเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และระบบน้ำเหลืองโดยตรงครับ ลองนึกภาพว่าผิวของเราก็เหมือนกับต้นไม้ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงคือรากฐานที่ดี แต่ผิวที่สวยสดใสได้ ก็ต่อเมื่อมีเลือดที่อุดมไปด้วยสารอาหาร และออกซิเจน ไปหล่อเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการรดน้ำให้ต้นไม้นั่นเองครับ ท่าแรกคือท่าอมลมป่องแก้ม เริ่มจากสูดลมหายใจเข้าทางจมูก แล้วกักลมไว้ในปาก ให้แก้มป่องเหมือนลูกโป่งครับ ไม่ต้องป่องจนรู้สึกอึดอัดนะครับ เอาแค่รู้สึกว่าผิวแก้มและรอบปากตึงกำลังดี จากนั้นให้เริ่มย้ายก้อนอากาศในปาก สลับไปมาระหว่างแก้มซ้ายและขวาช้าๆ ทำสลับไปมาแบบนี้ประมาณ 10-15 ครั้งครับ การเคลื่อนไหวของอากาศภายใน จะทำหน้าที่เหมือนกับการนวดจากด้านใน มันจะช่วยยืดเนื้อเยื่อเกี่ยวพันใต้ผิวหนังอย่างอ่อนโยน ช่วยฟื้นฟูความยืดหยุ่น และที่สำคัญคือ เป็นการกระตุ้นระบบน้ำเหลืองโดยตรง ช่วยลดอาการบวมน้ำบนใบหน้าในตอนเช้า ทำให้ใบหน้าดูเรียวได้รูป และผิวพรรณดูสดใสเปล่งปลั่งขึ้นครับ ท่าต่อมาเป็นการเป่าลมที่เฉพาะจุดมากขึ้น นั่นคือท่าอมลมยกริมฝีปากบน ท่านี้จะเน้นจัดการกับริ้วรอยบาร์โค้ดเหนือริมฝีปากโดยเฉพาะเลยครับ วิธีการคือแทนที่จะอมลมให้เต็มปาก ให้เราพยายามดันลมขึ้นไปให้อยู่ในบริเวณระหว่างเหงือกบนกับริมฝีปากบนเท่านั้น คุณจะรู้สึกได้ถึงแรงดันที่เกิดขึ้นบริเวณร่องเหนือริมฝีปาก หรือที่เรียกว่า philtrum อย่างชัดเจน ให้ค้างแรงดันนี้ไว้นับ 1-5 แล้วค่อยๆ ผ่อนลมออก ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้งครับ เทคนิคนี้เป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดฝอย หรือ microcirculation ในบริเวณที่มีปัญหาโดยตรง เหมือนกับการส่งสารอาหารเข้มข้นไปซ่อมแซมผิวในจุดที่เกิดรอยพับ โดยเฉพาะ เมื่อทำเป็นประจำ จะช่วยให้เส้นริ้วรอยเล็กๆ ดูตื้นขึ้น และจางลงได้อย่างเห็นได้ชัดครับสองท่านี้อาจจะดูง่ายๆ แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
ตอนนี้เราได้ทั้งยืดกล้ามเนื้อ และกระตุ้นการไหลเวียนเลือดกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะลงลึกไปอีกขั้น ด้วยเทคนิคการกดจุด ซึ่งเป็นศาสตร์ที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีในเรื่องของการนวดแผนไทย การกดจุดบนใบหน้าก็ใช้หลักการเดียวกันครับ คือการส่งสัญญาณเข้าไปคลายปมความตึงเครียดที่ฝังลึกอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อ ซึ่งบางครั้งการยืดหรือบริหารธรรมดาอาจจะเข้าไปไม่ถึง เมื่อเราคลายปมเหล่านี้ได้ พลังงานและเลือดลมก็จะกลับมาไหลเวียนได้อย่างสะดวกอีกครั้งทำให้ใบหน้าดูผ่อนคลายและสดใสขึ้นครับ เราจะมาทำความรู้จักกับจุดรีเซ็ต2จุดสำคัญ ที่ช่วยคลายความตึงเครียดบริเวณร่องแก้มโดยตรงครับ จุดแรกเรียกว่า จุดหยกยิ้มหรือ Grin Point ครับ จุดนี้จะอยู่บริเวณข้างปีกจมูกของเรา วิธีหาง่ายๆ คือให้ใช้นิ้วชี้วางทาบที่ปีกจมูก แล้วขยับออกมาด้านข้างประมาณครึ่งข้อนิ้ว คุณจะเจอร่องบุ๋มเล็กๆ ตรงนั้นพอดีครับ เมื่อเจอแล้วให้ใช้นิ้วกลางหรือนิ้วชี้กดลงไปเบาๆด้วยน้ำหนักที่พอดี ไม่ต้องเจ็บนะครับ จากนั้นให้เริ่มนวดคลึงเป็นวงกลมเล็กๆ โดยเน้นทิศทางการนวดวนขึ้นด้านบน ทำแบบนี้ช้าๆ ประมาณ 60 ครั้ง หรือนับในใจประมาณ 30 วินาทีครับ จุดนี้เป็นตำแหน่งของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการยกมุมปากโดยตรง การกระตุ้นจุดนี้จะช่วยคลายความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อจากการยิ้มหรือพูดทั้งวัน และยังช่วยปรับสมดุลใบหน้าทำให้รอยยิ้มของเราดูเป็นธรรมชาติและสมมาตรมากยิ่งขึ้นครับ จุดที่ 2 คือจุดใต้โหนกแก้ม หรือทางการแพทย์จีนเรียกว่า Stomach 3 ครับ วิธีหาคือให้มองตรงไปในกระจก แล้วลากเส้นสมมุติจากกึ่งกลางลูกตาดำตรงลงมา จุดนี้จะอยู่ตรงบริเวณที่เส้นนั้นตัดกับขอบล่างของกระดูกโหนกแก้มพอดีครับ ให้เราใช้นิ้วกดลงไปพร้อมกันทั้งสองข้าง แล้วนวดกลึงเบาๆเป็นวงกลมเล็กๆในทิศทางยกขึ้นเหมือนเดิม 60 ครั้งครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนในบริเวณกลางใบหน้าทั้งหมด การกดจุดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยยกกระชับแก้มทำให้ร่องน้ำหมากดูตื้นขึ้น แต่ยังช่วยลดอาการบวมใต้ตา และทำให้ใบหน้าโดยรวมดูสดชื่นขึ้นด้วยครับ การกดจุดทั้งสองนี้ ขอแนะนำให้ทำอย่างเบามือ และทำไปพร้อมกับการหายใจเข้าออกลึกๆนะครับ ถือเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะได้ดูแล และฟื้นฟูใบหน้าของเราอย่างแท้จริงครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งผมอยากจะเรียกว่าเป็นขั้นตอน master ที่จะรวบรวมทุกอย่างที่เราทำมา และส่งเสริมให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นก็คือการนวดเดรนน้ำเหลืองด้วยตัวเองครับ ระบบน้ำเหลืองเปรียบเสมือนระบบกำจัดของเสียของร่างกายเราครับ เมื่อระบบนี้ไหลเวียนไม่สะดวก ของเสียและของเหลวส่วนเกินก็จะเกิดการคั่งค้างทำให้ใบหน้าของเราดูบวมฉุ ผิวดูหมองคล้ำไม่สดใส การนวดในส่วนนี้จะช่วยกระตุ้นให้ระบบกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งครับ ก่อนจะเริ่มนวดผมแนะนำให้ใช้น้ำมันบำรุงผิวที่ชอบสักเล็กน้อย อาจจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือครีมมอยส์เจอไรเซอร์ก็ได้นะครับ ทาเบาๆทั่วใบหน้าเพื่อลดแรงเสียดทาน และช่วยให้การนวดลื่นไหลขึ้น เราจะแบ่งการนวดเป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆครับ ขั้นตอนที่ 1 โกยยกกระชับ ให้เราทำปากเป็นรูปตัวโอเหมือนกำลังจะพูดคำว่าโอ เพื่อให้ผิวรอบปากตึงเล็กน้อย จากนั้นใช้ปลายนิ้วกลางและนิ้วนางของทั้งสองมือวางที่มุมปาก แล้วค่อยๆ ลากนิ้วขึ้นไปตามแนวร่องน้ำหมากอย่างนุ่มนวลจนถึงบริเวณหัวตาทำซ้ำช้าๆ 10 ครั้งครับท่านี้เป็นการเริ่มต้นนำของเหลวที่ค้างๆอยู่บริเวณรอบปากให้เคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนครับ ขั้นตอนที่ 2 รีดไปตามโหนกแก้ม ให้เราวางปลายนิ้วไว้ที่เดิม คือข้างปีกจมูก แต่คราวนี้เราจะลากนิ้วออกไปทางด้านข้างตามแนวโค้งของกระดูกโหนกแก้ม ลากยาวไปจนถึงบริเวณหน้าใบหูเลยครับ ให้น้ำหนักสม่ำเสมอ แต่ไม่หนักจนเกินไปทำซ้ำ10 ครั้งครับ ที่ทางการนวดแบบนี้จะเป็นการลำเลียงของเหลวให้มารวมกันที่จุดระบายน้ำเหลืองขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าใบหูของเรานั่นเองครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด การระบายของเสีย หลังจากที่เราลากนิ้วมาสุดที่บริเวณหน้าใบหูในท่าที่แล้ว ให้เราเริ่มลากนิ้วจากจุดนั้น ลงมาตรงๆตามแนวกราม ผ่านลำคอ จนมาสิ้นสุดที่บริเวณกระดูกไหปลาร้าทำซ้ำช้าๆ 10 ครั้งครับ การลากลงแบบนี้คือการส่งของเสียและของเหลวทั้งหมด ลงไปยังท่อน้ำเหลืองใหญ่ เพื่อเข้าสู่กระบวนการกำจัดของร่างกายนั่นเองครับ การนวดเซตนี้อาจจะไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นะครับทำเป็นประจำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ก็จะช่วยให้ใบหน้าดูเรียวเล็กลง ผิวพรรณสดใส และช่วยให้ริ้วรอยต่างๆ ดูจางลงได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ
และนี่ก็คือ 5 ขั้นตอนทั้งหมดในการทำโยคะใบหน้า เพื่อลดริ้วรอยร่องน้ำหมากด้วยตัวเองนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนจำไว้ก็คือ ริ้วรอยเหล่านี้เกิดจากความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และการไหลเวียนที่ไม่ดี ดังนั้นการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เพียงแค่วันละ 5-10 นาที จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า การทำนานๆ ครั้งแน่นอนครับ ขอเพียงแค่มีความสม่ำเสมอ คุณก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจได้แน่นอนครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าลองทำตามแล้วรู้สึกอย่างไร และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุขภาพและความงามจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ